วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีห์ พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ซึ่งบรรจุภายใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีห์เสร็จแล้วทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดบวรนิเวศวิหารเดิมชื่อว่าวัดใหม่ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล มีสถาปัตยกรรมแบบ Thai ผสมจีน ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญสองพระองค์ได้แก่ พระพุทธชินสีห์และพระสุวรรณเขต เป็นวัดที่ประทับของรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลปัจจุบันขณะทรงผนวด ตลอดจนเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชสี่พระองค์ได้แก่ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาประเวศวริยาลงกรณ์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ และสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร พระราชกรรมวาจาจารย์ นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกในประเทศ Thai อีกทั้งเป็นวัดประจำรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เก้าด้วย ปัจจุบันมีพระสงฆ์หนึ่งร้อยสิบหกรูป สามเณรหนึ่งรูป จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นวัดที่สอง ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร เดิมเป็นวัดราชชื่อวัดสลัก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ พระอนุชาธิราชในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ เนื่องจากตั้งอยู่ระหว่างพระบรมมหาราชวัง และพระราชวังบวรสถานมงคล ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรมหาวิหาร ตามชื่อวัดในกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช จากนั้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต ในการบูรณปฏิสังขรณ์ พร้อมกับพระราชทานนามว่า วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดแห่งนี้ยังเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรก ตลอดจนเคยเป็นสถานที่พระราชทานเพลิงพระบุพโพเจ้านาย และพระราชทานเพลิงพระศพพระบรมวงศ์ชั้นสูงด้วย ในการนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคเงินด้วย